เล่าไปเรื่อย หลอนหลอน
มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านเมืองเอก เป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อในหมู่คนรุ่นใหม่และรุ่นเก่าว่า เฮี้ยนและหลอนอย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องเล่าที่แพร่หลายไปในหมู่คนเรียน นักศึกษาและเจ้าหน้าที่ ว่ากันว่าที่นี่มีฮวงจุ้ยแปลกประหลาด มีบ้านร้างเก่าๆล้อมรอบ รวมถึงตึกเรียนเก่าหลายแห่งที่มักมีเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ในบรรดาตึกเรียนทั้งหมด ตึก3กลับเป็นตึกที่ได้รับการกล่าวขวัญมากที่สุด โดยเฉพาะลิฟต์ที่ตั้งอยู่ตรงกลางตึกนั้น ลิฟต์ตัวนี้ในเวลากลางวันทำงานตามปกติ ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอถึงเวลาตกกลางคืน บรรยากาศของตึกก็เปลี่ยนไปทันที เสียงลมพัดผ่านประตูที่ถูกปิดแน่น หน้าลิฟต์ตัวนี้กลับเหมือนมีลมหายใจเย็นๆพัดผ่านตลอดเวลา ลิฟต์นั้นมักจะเปิดเองโดยที่ไม่มีคนกด ยิ่งถ้ามีคนพยายามกดปุ่มเรียกลิฟต์หรือต้องการใช้บริการในช่วงดึก ลิฟต์กลับไม่ไปตามชั้นที่กดเอาไว้ โดยเฉพาะชั้น 5 ซึ่งเป็นชั้นของคณะนิติศาสตร์ นักศึกษาที่พักอยู่บริเวณนั้นหลายคนเล่าเหมือนกันว่า เคยเห็นผู้หญิงชุดขาว ยืนปรากฏกายอยู่ในกระจกข้างลิฟต์ แต่ที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ บริเวณลิฟต์ตัวนี้ไม่มีการติดตั้งกระจกเลยสักบานเดียว วันหนึ่ง ณ ห้องเรียนชั้น 5 ของคณะนิติศาสตร์ กลุ่มนักศึกษาชั้นปี 3 กำลังนั่งคุยเรื่องสอบปลายภาคกันอย่างสบายๆ เฮ้ย พวกแกเคยได้ยินเรื่องลิฟต์ตึก3ไหม ปอยสาวน้อยผมยาวถามขึ้น ขณะที่กำลังหยิบสมุดขึ้นมาอ่านโน้ต เออ รู้สิ มาร์คหนุ่มผิวเข้มตอบ แต่ตอนกลางวันก็เหมือนลิฟต์ทั่วไปนะ ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลย แต่เพื่อนเราคนหนึ่งเล่าว่าเคยเจอผู้หญิงชุดขาวอยู่ข้างลิฟต์ตอนเที่ยงคืนที่นี่นะ ปอยเล่าต่อด้วยเสียงเบา นี่แกพูดจริงหรือเล่นมุก แนนเพื่อนสาวอีกคนถามด้วยน้ำเสียงครึ่งเชื่อครึ่งไม่เชื่อ จริงดิ ถ้าไม่จริงทำไมตอนกลางคืนลิฟต์เปิดเองไม่หยุดล่ะ มาร์คเสริม และยิ่งไปกว่านั้น ลิฟต์ไม่ยอมเปิดชั้นที่เรากดด้วย เสียงกระซิบในกลุ่มเริ่มหนาหนักขึ้น เฮ้ย อย่าพูดเรื่องนี้ดิ ฉันขนลุกนะ กี้เด็กสาวอีกคนพูดเสียงสั่น หลังเลิกเรียน กลุ่มเพื่อนเดินออกมาที่ลิฟต์ตัวนั้นเพื่อจะขึ้นไปยังชั้นบน จะลองไปดูหน่อยไหม จะได้รู้ว่ามันมีอะไรจริงหรือเปล่า ทุกคนเงียบคิดสักครู่ก่อนจะพยักหน้าเห็นด้วย พวกเขายืนรอกดลิฟต์อยู่ตรงหน้าประตูโลหะเย็นๆ ปลายเท้าสะท้อนกับพื้นกระเบื้องที่เริ่มเย็นยะเยือกในช่วงเย็น ลิฟต์เปิดออกมาอย่างช้าๆ พร้อมเสียงกลไกดังครืดคราด เข้ามาเลยมาร์ค พูดเบาๆ ก่อนจะก้าวเข้าไป ในลิฟต์มืดเล็กๆ มีเพียงไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือส่องสว่างเบาๆ กดชั้น 5 กันเลย ปอยกดปุ่มหมายเลข 5 แต่ลิฟต์กลับนิ่งไม่ขยับเคลื่อนตัวไปทางไหน เสียงลมเย็นๆพัดเข้ามาเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครน่ะ แนนร้องเสียงหวาดกลัว จู่ๆไฟในลิฟต์ก็ดับมืดสนิท แล้วก็ดับลงไปทั้งตึก กลุ่มเพื่อนๆหายใจหอบเหนื่อยกันอยู่ในความมืด อย่ากลัวสิ มาร์คพยายามกลั้นความหวาดกลัว น่าจะไฟดับทั่วตึกแหละ แต่ขณะที่พยายามตั้งสติ เสียงกรีดร้องแผ่วเบาๆ ก็ดังขึ้นจากข้างประตูลิฟต์ อะ เสียงอะไรน่ะ ปลอยถามด้วยเสียงสั่น ไม่มีใครนี่ แต่ทำไมถึงเหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆนะ ช้าๆนะ เราต้องพยายามออกไปจากที่นี่ มาร์คพูดอย่างเร่งเร้า ปลอยกำลังกดปุ่มลิฟต์อย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไฟในตึกก็ยังดับสนิท ไร้แสงสว่างใดนอกจากแสงจางๆ จากโทรศัพท์มือถือ ทันใดนั้น ประตูลิฟต์ก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ ด้วยเสียงดังครืดคลาด ข้างนอกลิฟต์มืดสนิทจนแทบไม่มองเห็นอะไร แต่เสียงรองเท้าส้นสูงเดินผ่านพื้นกระเบื้องก็ดังสะท้อนอยู่รอบตัว เดินไปเถอะ ปอยกระซิบบอก แต่ระวังตัวนะ พวกเขาเดินออกมาจากลิฟต์แล้วเข้าสู่โถงทางเดินชั้น 5 ที่เงียบสงัด แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ กลิ่นเหม็นอับและเย็นเยือกก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เสียงรองเท้าส้นสูงเดินวนไปวนมาไม่หยุดหย่อนดังขึ้นใกล้ๆ นั่นใช่ไหม เสียงเท้าของผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังตามเราอยู่ เฮ้ยอย่ามาตลกนะ ฉันกลัวจริงๆนะ กี้พูดพร้อมน้ำตาคลอ พวกเขาพยายามเดินไปตามทางเดินยาวๆ ที่เต็มไปด้วยประตูห้องเรียนและสำนักงานว่างเปล่า แต่แล้วเสียงรองเท้าส้นสูงก็ดังแว่วมาใกล้ๆมากขึ้นจนเหมือนจะตามติดหลัง เราต้องรีบหนี ปอยร้อง ทันใดนั้น เสียงประตูห้องน้ำหญิงที่อยู่ปลายทาง เปิดออกมาด้วยแรงกระแทก และในความมืดนั้น มีเงาร่างหญิงสาวใส่ชุดขาวเดินออกมาอย่างช้าๆ เงาร่างคนนั้นหยุดยืนอยู่ตรงหน้าพวกนักศึกษา ใบหน้าซ่อนอยู่ในเงามืด แต่พวกเขารับรู้ได้ว่าถึงความเศร้าและความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในดวงตานั้น นี่คือวิญญาณของผู้หญิงที่เคยถูกฆาตกรรมในห้องน้ำหญิงตึกนี้แน่ๆ แนนกระซิบ เธอคือใคร ทำไมยังวนเวียนอยู่ที่นี่ กี้ถามด้วยความหวาดหวั่น หญิงสาวในชุดขาวค่อยๆ ชูเท้าขึ้นมา เผยให้เห็นรองเท้าส้นสูงที่เธอใส่อยู่ เสียงรองเท้าส้นสูงดังขึ้นทุกย่างก้าวที่เธอเดินวนไปรอบๆห้องน้ำ เธอคงยังไม่ได้ไปไหน เพราะเธอตายที่นี่พร้อมกับรองเท้าคู่นี้ มาร์คพูดออกมา กลุ่มเพื่อนๆยืนนิ่งด้วยความกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความสงสาร เราต้องช่วยเธอ ปอยพูดเสียงสั่น ถ้าเธอยังไม่ได้ไปไหน ก็แปลว่าเธอยังมีเรื่องค้างใจอยู่ ใช่ เราต้องหาวิธีช่วยเธอ แนนเสริม แต่แล้วเงาร่างนั้นก็เริ่มจางหายไป ก่อนจะเหลือเพียงแต่เสียงร้องไห้ที่แผ่วเบา และเสียงรองเท้าส้นสูงดังขึ้นเบาๆท่ามกลางความมืดมิด กลุ่มเพื่อนตัดสินใจกลับไปหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของตึก3และเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนดังกล่าว พวกเขาค้นพบว่าเมื่อ 10 ปีก่อน มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นที่ห้องน้ำหญิงตึก3โดยเหยื่อเป็นนักศึกษาสาวปีหนึ่ง หญิงสาวคนนั้นใส่รองเท้าส้นสูงคู่โปรดในวันนั้น และถูกพบว่าเสียชีวิตในห้องน้ำอย่างปริศนา แต่คดีถูกปิดอย่างเงียบๆ โดยไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใด ๆ จากข้อมูลนี้ กลุ่มเพื่อนตัดสินใจจัดพิธีเล็กๆ เพื่อช่วยส่งวิญญาณของเธอไปสู่ภพภูมิที่สงบ ในคืนหนึ่ง พวกเขานำธูปเทียนและดอกไม้ไปยังห้องน้ำหญิงตึก3จุดธูปเทียนและกล่าวคำอธิษฐานอย่างตั้งใจ ขอให้ดวงวิญญาณของเธอได้ไปสู่สุคติ และไม่ต้องวนเวียนอยู่ในโลกนี้อีกต่อไป เสียงร้องไห้ค่อยๆเบาลง และความสงบสุขก็กลับคืนสู่ตึก3อีกครั้ง หลังจากนั้นไม่มีเสียงลิฟต์เปิดเอง หรือเสียงรองเท้าส้นสูงเดินวนในห้องน้ำหญิงอีกเลย บรรยากาศในตึก3กลับมาสงบและเป็นปกติ กลุ่มเพื่อนรู้สึกโล่งใจ และเรียนรู้ว่าแม้บางสิ่งจะดูน่ากลัว แต่ก็ต้องใช้ความกล้าหาญและความเมตตาเพื่อที่จะเข้าใจและช่วยเหลือ เรื่องราวของลิฟต์สยองที่ตึก3จบลงด้วยบทเรียนที่ว่า วิญญาณที่หลงทางบางครั้ง ก็ต้องการแค่ความสงบและการปลดปล่อย และในโลกที่เราใช้ชีวิตอยู่ บางสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้น ก็อาจจะยังคงอยู่ใกล้ตัวเราตลอดไป ไว้พบกันใหม่ <laughs>